ค่อยอยากเล่าเลยฮะเพราะเวลาเราพูดเรื่องเพื่อนบ้านทีไรเราต้องย้ำเสมอฮะเราจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายและอย่าเพิ่งเชื่อหรือตัดสินใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ
วันนี้ได้ฟังสองด้านเลยเอาด้านแรกก่อนก็คือฝั่งที่เป็นเจ้าของกระบะจอดหน้าบ้าน
ครับผม
ปรากฏว่าพ่อลูกที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเหมือนเอาขยะมาปาใส่รถ เหมือนมาทุบรถเหมือนมาอะไรลักษณะแบบนี้แล้วมีวงจรปิดจับภาพได้เดี๋ยวไปดูฝั่งของฝ่ายหญิงก่อนนะคะ นี่คือวงจรปิดที่เปิดภาพมาจะมีทั้งพ่อและลูกเลยนะคะ ผู้ก่อเหตุนี่วัยรุ่นค่ะ เหมือนจะก่อกวนหรือไม่หาเรื่องหรือเปล่า ลูกชายไม่พอมีพ่อเขามาด้วยค่ะ ลักษณะของพ่อเห็นบอกว่าเหมือนจะเขี่ยขยะ ใส่ท้ายรถกระบะ เก็บขยะปาใส่ท้ายรถกระบะ นี่เห็นไหมคะ โยนเข้าไปแล้วท้ายรถกระบะหนำใจแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองออกไปนี่คือพ่อนะคะใส่หมวกกันน็อก ถอยหลังแล้วก็ขี่ออกไปเพื่อนบ้านกันเนี่ยแหละค่ะบ้านติดกันเลย ยังไม่จบลูกชายที่เป็นวัยรุ่นเมื่อสักครู่ที่เดินเข้าบ้านไปเดินออกมาใหม่จ้า เดินออกมาทำอะไรทำอะไรถีบรถกระบะ ถีบไปอีก3ครั้ง เกิดเหตุที่ตำบลวิชิตตัวเมืองภูเก็ตเมื่อ 26 ตุลานะคะสำหรับคลิปนี้แชร์อยู่ใน Facebook โหดจังจังหวัดภูเก็ตค่ะแน่นอนเราไปคุยกับเจ้าของรถกระบะก่อนเลยนะฝั่งแรกก็คือสาวินีพรทิพย์ณัฐยศอายุ 45 ปีค่ะเธอก็พาดูกระบะเธอนี่ ลักษณะก็คือมีแผ่น เหมือนกับเทปใช่ไหมแปะอยู่ตรงกระจกรถเนี่ยแหละค่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไอ้ที่มีเทปสีน้ำตาลปิดไว้เนี่ยคือเหตุการณ์ตั้งแต่2
อ๋อ
ปีที่แล้วมีคนมาทุบกระจกเธอแตก
ครับ
ซึ่งตำรวจยังหาคนทำไม่ได้เธอก็เลยปล่อยไว้แบบนี้2 ปีแล้วนะปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะ ปรากฏถูกวัยรุ่นคนนั้นอะที่อยู่ข้างบ้านมากรีดเห็นไหมมันมีรูมากรีดเทปจนขาดจังหวะที่เธอบอกว่ากระจกเธอแตกเนี่ยเธอยังไม่รู้ว่าใครทำแต่ตอนนี้อริเธอมีแค่บ้านนี้ไงคะ และถามว่าเหม็นหน้ากันตั้งแต่เมื่อไหร่ย้อนไปนู่น 3-4 ปีก่อน
โหสะสม
สะสมค่ะคือวัยรุ่นบ้านนั้นน่ะ พาเพื่อนมาสูบบุหรี่เสียงดังคุยกันรบกวนแล้วก็โยนก้นบุหรี่เข้ามาที่บ้านเธอเธอก็เลยออกไปแล้วบอกพ่อของเด็กคนนั้นว่าเฮ้ยเตือนลูกชายหน่อยจากนั้นพ่อก็เลยไม่ชอบเธอด้วยละหองละแหงกันเรื่อยมา แล้วบางวันรุนแรงขึ้นก็คือปาข้าวปาของใส่รถใส่บ้านเธอแบบนี้เธอเองไปแจ้งความแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านระรานแต่ว่าล่าสุดวัยรุ่นถือมีดมาแล้วก็ฟันรถเธอน่าจะแค้นที่เธอไปแจ้งความแล้วค่ะเธอเองก็อยู่ข้างบ้านผวามากกลัวสองพ่อลูกคู่นี้ค่ะลองฟังเธอค่ะ
ประมาณ 3-4 ปีมาแล้วเคยมีพฤติกรรมที่คือพาเพื่อนมาดูดบุหรี่ที่บ้าน แล้วก็โยนก้นบุหรี่มาที่หลังบ้านเราไปบอกแม่เขา เพื่อตักเตือน แต่ ไม่รู้ว่าแม่เขาไปบอกลูกยังไงคือลูกก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้กับเราตลอดมาเลยตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ที่แจ้งแม่เขาไปก็ไม่เคยได้คุยอะไรกันอีกเพราะว่า อันนี้ก็ทนมาตลอดบางทีเขาโยนอะไรมาบ้างหลังบ้านเราเคยโยนเคยปาขวดแก้วมาแล้วก็โดนกระถางเราที่ปลูกหลังบ้านก็คือแตก หมด
ก็ยังทู่ซีทนอยู่กันมานะแต่เนี่ยเราฟังความอีกด้านนี่คือแม่ที่มาสักครู่นี้คุณสาวินีพรพูดถึงต้องบอกอย่างนี้ก่อนแม่วัยรุ่นกับพ่อวัยรุ่นเมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละตอนที่เธอไปบอกว่าเฮ้ยลูกเธอสูบบุหรี่นะเธอบอกแม่ถูกไหม
ครับ
พ่อก็อยู่แล้วพ่อโมโหแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยพ่อแม่เขาอะเลิกกันแล้ว แยกบ้านไปแล้วแม่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับลูกชายกับสามีตัวเองแล้วนะคะแต่เราไปคุยกับเธอละกันเธอเองก็รู้เรื่องทุกอย่างแต่เธอแบบเล่าเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะเธอบอกว่าลูกชายคนโตกับผัวเธอเนี่ยไปก่อกวนคู่กรณีหรอไม่จริงมันเกิดเรื่องต้นเรื่องมาจากทางฝั่งคู่กรณีแหละคุณสาวินีพรเนี่ยแหละค่ะเปิดเพลงดัง 24 ชั่วโมงรบกวนชาวบ้าน และบ้านเนี้ย หลังจากเลิกไปเธอย้ายออกใช่ไหมก็จะมีผัวเธอมีลูกชายคนโตกับคนเล็กอยู่กับพ่อแล้วลูกชายคนเล็กต้องอ่านหนังสือสอบอ่านไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเพื่อนบ้านเปิดเพลงดังแล้วยังชอบเคาะฝาผนังทั้งวันทั้งคืนปัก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 อย่างเงี้ยแล้วก็เก็บขยะสะสมในบ้านแล้วเปิดพัดลมระบายกลิ่นออกมานอกบ้านชาวบ้านก็เดือดร้อนทนกันไม่ไหวก็ไปร้องเรียนฝ่ายดูแลหมู่บ้านให้ช่วยกำจัดขยะค่ะสักพักขนขยะเข้ามาสะสมใหม่เป็นแบบนี้มา 5-6 ปีแล้วแจ้งไปหลายหน่วยงานแต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะจนเพื่อนบ้านแถวนั้นก็เอือมระอาย้ายหนีกันไปหมดแล้วยังไม่หมดนะคะเคยขนญาติมาเต็มกระบะ2 คันปิดล้อมบ้านผัวเธอซึ่งปัจจุบันเลิกกันไปแล้วเนาะปิดล้อมบ้านผัวเธอเพื่อจะได้ทำร้ายลูกชายเธอพูดอย่างนี้เลยนะแต่โชคดีแจ้งตำรวจตำรวจมาระงับเหตุญาติเขาก็ยังขู่นะคะว่าถ้ามีปัญหาเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะมาขู่ฝั่งเธออ่ะฟังความทั้งสองด้านหนังคนละม้วนเลยค่ะ
ครับ ก็ จะใช้ใครดีล่ะฮะในเมื่อแจ้งไปหลายหน่วยงานแล้วจะให้บอกว่าคุยกันดีๆของบางอย่างมันคุยกันดีๆไม่น่าจะได้แล้วมั้งฮะก็คงต้องใช้กฎหมายคุยกันแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
อ่ะนะฮะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8